น้องลำไยของพี่ๆ เขาเป็นคนนิสัยดี เขาเป็นคนดี จะไม่มีอะไรมาทำร้ายเขาได้ เชื่อผม อันนี้เชื่อผมได้เลย เชื่อผมนะ ผมอยู่กับเขาตลอดเวลา ผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างดี ดีกว่าใครๆ ผมรู้ทุกอย่างดีกว่าเพจข่าว ผมรู้ทุกอย่างดีกว่านักข่าว พี่ๆ เชื่อผมเถอะ เชื่อผมได้เลยนะครับ เขาเป็นเด็กที่ดีคนหนึ่ง และดีมากๆ คุณจะไม่มีอะไรทำร้ายเขาได้นะครับ พี่ๆ ไม่ต้องกังวลนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ แล้วก็อันนี้ผมพูดถึงความรักทั่วๆ ไป แล้วไม่ว่าจะเป็นรักแบบครอบครัว เป็นแฟน เป็นเพื่อน เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก เป็นหลานนะฮะ เป็นธรรมชาติของชีวิตของคนเรา ไม่มีอะไรที่เป็นของเรานะครับ สักวันหนึ่งก็จะจากเราไป แม้กระทั่งญาติพี่น้องหรือเพื่อนที่เรารักที่ยืนข้างๆ เนี่ย สักวันหนึ่งก็จะไป เป็นธรรมชาติเป็นแบบนี้แหละครับ อันนี้เป็นความจริงในเพียงเท่านี้ แต่ผมไม่ได้เป็นทุกข์อะไรมากนะครับ พี่ๆ จริงๆ จริงๆ นะครับ ขอบคุณมากๆ นะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนทั้งแอลกอฮอล์และก็น้องลำไยนะครับ ติดตามพวกเราทั้งสองคนไปเรื่อยๆ นะ ขอบคุณมากๆ นะครับ วันนี้พวกเราวงแอลกอฮอล์ครับ พวกเรามาจากบริษัท TMG Record ครับ วันนี้ขออนุญาตขอบคุณนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับ